ความคิดถึงจากใครส่งผ่านถึงคุณในค่ำคืนนี้ค่ะ ความคิดถึงจากใครส่งผ่านถึงคุณในค่ำคืนนี้ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สุ่มหยิบไพ่นะคะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขสองค่ะ ความคิดถึงจากคนทางไกล The Emperor ความคิดถึงจากคนที่แบบว่านิ่งเงียบเหมือนแบบว่า พระอิฐพระปูน แต่จริงๆแล้วในใจเขานะคะ ร้อนรนทุรนทุรายคิดถึงต้องการ want you มากๆนะคะ คนคนนี้เกิดในเดือนเมษาได้นะคะ The Emperor ค่ะ คนคนนี้นะคะอาจจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณ อาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือว่าอยู่คนละประเทศกับคุณนะคะ เขาส่งมอบมาส่งมอบความคิดถึงผ่านสายฝน ผ่านสายลม ผ่านดวงดาวดวงจันทร์มาบอกคุณในค่ำคืนนี้นะคะ ใบต่อไปนะคะ สุ่มนะคะ ความคิดถึงจากใครส่งผ่านถึงคุณในค่ำคืนนี้ค่ะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข สิบเก้า เลขหนึ่ง เลขเก้า ได้นะคะ คุณกับเขาอาจจะอยู่ในวันที่ สิบเก้า นะคะ เกิดวันอังคาร วันพุธ วันศุกร์ได้นะคะ The Hermit คนที่แบบว่าตัดสินใจว่าแบบคุณแน่ๆแหละ คือคนที่ใช่ เขาแอบส่องแอบมองคุณไม่ว่าจะเป็นโลกโซเชียลหรือว่าทางไหนที่เขาจะส่องได้นะคะ ความคิดถึงของเขานะคะ มากมายก่ายกองนะคะ แบบส่งผ่านถึงคุณตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าคะ เขาห่วงรักคิดถึงแล้วก็แบบว่าอยากเจออยากมาหาคุณมากๆนะคะ ใบต่อไปนะคะ ความคิดถึงจากใครส่งผ่านถึงคุณในค่ำคืนนี้ค่ะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขสามนะคะ The High Priestess คุณเป็นคนที่ใช่ คุณเป็นคนที่เขารัก คุณเป็นคนที่แบบว่าเขามี passion ด้วยมากๆ เวลาที่คิดถึงคุณนะคะ เขาจะคิดถึงหน้าสวยๆ ผิวสวยๆ เสียงสวยๆ ความทรงจำสวยๆ ที่มีกับคุณนะคะ คุณคือคนที่ดึงดูดความรู้สึกเขามากในค่ำคืนนี้นะคะ เขารักคุณแล้วก็คิดถึงคุณสุดหัวใจเลยนะคะ ใบต่อไปนะคะ ความคิดถึงจากใครส่งผ่านถึงคุณในค่ำคืนนี้ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขหนึ่งค่ะ The Lover ก็คือคนที่คุณรักและคนที่รักคุณ คนที่อยู่ในใจนะคะ เขารักเป็นห่วง The Emperor คนนี้รักเป็นห่วงคิดถึงมากเหลือเกิน ต้องการมากเหลือเกิน อยากเจอคุณจะมาเข้าฝันคุณในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ำคืนฝนตก ความคิดถึงจากคนทางไกล รักทางไกล คนที่คุณกับเขาบอกรักกันทุกวันทุกคืน ส่งผ่านมอบผ่านไพ่ถึงคุณในค่ำคืนนี้ The Lover คุณคือที่รักคือความสุข เป็นความต้องการที่สุดของเขาในค่ำคืนนี้ คืนวันฝนตกนะคะ topic สั้นๆนะคะ คุณผู้ฟัง Good Night Kiss นะคะ ฝันดีนะคะ